สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำกุ้งชุปเกล็ดขนมปังทอด พร้อมกับจะมาบอกเทคนิคการทำกุ้งทอดให้ออกมาตรงสวยเหมือนที่ทำขายทั่วไปตามร้านด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้กบเลือกใช้กุ้งขนาดกลางค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ตัว แล้วก็แป้งสาลี ไข่ไก่ น้ำสะอาดผสมน้ำมันพืชหรือจะใช้นมก็ได้ค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ ถ้าหาเกล็ดขนมปังแบบสดได้ แนะนำให้ใช้เกล็ดขนมปังสดนะคะ เพราะว่ากุ้งที่ทอดออกมาจะมีรสชาติอร่อยกว่าใช้เกล็ดขนมปังอบแห้งแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ตอกไข่ไก่ ตีไข่ขาวกับไข่แดงผสมกันค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำผสมกับน้ำมันพืช ใส่ลงไปในแป้งสาลี ตีไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันดีแล้ว ใส่ลงไปผสมกับแป้งค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน การเอาแป้งสาลีมาผสมกับไข่แล้วก็น้ำเตรียมไว้แบบนี้ก่อนจะช่วยลดขั้นตอนแล้วก็ลดเวลาในการเอากุ้งไปชุบกับแป้งสาลี แล้วค่อยเอาไปชุบกับไข่ แล้วค่อยเอาไปคลุกเคล้ากับเกล็ดขนมปัง ซึ่งมีหลายขั้นตอนแล้วก็ดูยุ่งยากมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาแกะเปลือกกุ้งค่ะ แกะเปลือกกุ้งออกเหลือตรงส่วนหางไว้ประมาณหนึ่งอันนะคะ ขั้นตอนต่อไปตัดปลายหางกุ้งออก แล้วก็เอาน้ำที่อยู่ในหางกุ้งออกมา การทำแบบนี้นะคะจะช่วยลดการกระเด็นของน้ำมันตอนทอดกุ้งได้ค่ะ เสร็จแล้วเอามีดผ่าหลังเอาเส้นดำออก แกะเปลือกกุ้งเสร็จแล้วต่อไปเราจะเอามีดบั้งตรงท้องกุ้งประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง เสร็จแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดตัวกุ้ง แล้วก็ดึงเพื่อยืดตัวกุ้งให้ตรงค่ะ การทำแบบนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้กุ้งทอดออกมาแล้วตรงสวยเหมือนที่ร้านค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่เกลือแล้วก็แป้งมันลงไปคลุกเคล้ากับกุ้งค่ะ ขยำพักไว้ประมาณ สิบ นาที เกลือจะช่วยดับกลิ่นคาวของกุ้ง ส่วนแป้งมันจะช่วยเอาสิ่งสกปรกต่างๆออกมาจากตัวกุ้งและยังทำให้เนื้อกุ้งมีความเด้งด้วยค่ะ พักกุ้งไว้ สิบ นาทีเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วซับน้ำออกจากตัวกุ้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอากุ้งคลุกเคล้ากับแป้งสาลีบางๆ การคลุกเคล้าแป้งสาลีก่อนที่จะเอาไปชุบในน้ำแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ จะทำให้น้ำแป้งเกาะติดตัวกุ้งได้ดียิ่งขึ้น เสร็จแล้วเอาเกล็ดขนมปังคลุกเคล้ากับกุ้งให้ทั่ว และอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้กุ้งทอดออกมาสวยเหมือนที่ร้านคือให้แผ่หางกุ้งออกแบบนี้ ตอนคลุกเคล้ากุ้งนะคะ เสร็จแล้วตอนทอดให้เอาหลังกุ้งลงไปทอดก่อนค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับการทอดกุ้งให้เหลืองกรอบสวยคือ ทอดกุ้งในน้ำมันที่มีความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พอใส่กุ้งลงไปแล้วไม่ต้องพลิกกุ้งนะคะ ทอดไปแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีให้กุ้งเหลืองสวยแล้วค่อยพลิกอีกด้านลงไปทอดค่ะ กุ้งเหลืองสวยกรอบทั้งสองด้านแล้ว ตักออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งชุปเกล็ดขนมปังทอด ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดสูตรอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ สูตรขนมง่ายๆที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ